ไปไปไปกล้วยคลิปนี้ ได้ โอ้
มาแล้วไปแล้วกันมาแล้ว
เออ
กันลังก็มาแล้ว
วิเตอร์กันนั้น
มันมัน
อืม นี่นอนไหนรถเลย
ไม่แต่ว่าคือบ้านเตรียมมาไว้แล้ว
อืม
ออกนอกสถานที่นะ
โอ้
ไอ้กี่เสียแล้ววันนี้
ไหนจะเตี๋ยวเลยอยากรู้อะไรแล้ว ฮัลโหลสวัสดีครับเดี๋ยวผมคุณดำดิ้งครับ คลิปนี้มาเลย ปากกล้วยครับราชาฟุตโร กับฟุตโรมาตลอดชีวิตเลย <laughs> มาเลยกันทับเกียบ ตลอดชีวิตมีเด็กฟุตโรนะ กันนี้ครับกี่ปีกันดิ
ตอนนี้ห้าปีว่าเกี่ยวปีละ
จำเป็ดยังกับไหมครับ ถ้าเกตจำเป็ดมากับไม่เอา
เอากันนี้แหละนี่ไปแล้ว
เอากันนี้ ถ้าเป็นคนเดินเอาแต่งนานแล้วถ้าเป็นเราก็เร่งได้เตือน
ไม่มันอยู่วันนานเลยกันนี้รูรูรูใจเลย
ใช่ มัน
ซึ่งเดี๋ยวบอกไปกันนู้นเราไม่รู้มันอยู่หรือหลัง
กับอันนี้กี่เมียเนี่ย <laughs> ไอ้ดังเดปั้นปั้นมามันปั้นปั้นไปนะ
คนนี้คนทุกตายละ
คนนี้คนรู้ตาย ตอนนี้เราอยู่ที่อย่างนั้นนครับ ฟังเขาไปอย่างเด็ดเราผมมันไม่ตันอยู่แล้ววันนี้ไม่ตันแล้ว ก็ตัดเตียนี่อยู่ตามกันนู่นเลยยัง ว่าเป็นการไม่เสียเวลาไปปิดกล้วยนะครับ แต่โอ้ยมาเดี๋ยวนี้มันนั่น
มาจากไหนเรื่อง
อืมวิ่งเร็ววิ่งอะไรวะ
วิ่งไอ้นู่นอะไรว่าตาดีนมาหรอมาจากสุราษฎร์
อืม อืม นี่มาลงไหนตอนนี้
สายเรือ
แล้วก็ไม่ลงลงปูนเนอะ กูเอ็ดจงเก้านี่เจอก็เยอะปะลุงอ่ะเห็นราบเราติดกันมากัน
ไม่โอ้ยจงก็นี่อยู่อยู่นู้อยู่รอ
อืม อืม โอ้ยซับต่อหน้าตาแกเลยดูตาแกอยู่ตานู้ <laughs> พอเดินกว่าติดนะมันมันโยกอีกโยกอีก
มันมัน
อันนี้กว่าๆกันเนอะ
ไม่
โอ้
รถธรรมดาแต่ว่าที่นู่นนั้นมันนี่ได้แล้ว
อืม แล้วกันนี่เปลี่ยนปั๊มเลยไหมเปลี่ยนว่าพวกนี้ว่าปั๊มตรงไหนเจ็ดเลย
เคยว่า
เอ็นเล่งวะ กันนี้ตรงงานตรงที่ครับแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นตรงไหนเจ็ดแล้วไหม เดี๋ยวมันเป็นตรงไหนที่กันนี้ นี่เติมมันไหนนี่ห้องนี้
แต่มันได้บางอย่าง
อืม
น้ำเต็มหมดเลย
อืม มีดอกเออกตรงงาตรงเจ็ดไอ้นี่
เนี่ย
มัน
ตอนนี้มันเป็นช่วงเลยเจ็ดนี่แล้วอ่ะ
เออมันตอนนี้ตรงไหนเจ็ด
เราก็มาเปลี่ยนเป็นเกียร์นี่ได้แล้ว
มันก็มาจากเกียร์ทิปทิปจะปีนี้
มันเป็นเกียร์
เดิมมันเป็นเกียร์กูเลอ
มันมันเป็นเกียร์อีตันนะ
แต่อืดเล่นว่าเกียร์กูเลอถ้าหลังอ้างแกวิ่งร้อย
มัน มัน
อืดก็เกียร์
อะไรนู้นที่ของเต่าแกเลยมีอยู่กันเหมือนกันนี่ที่มันเขียนอะไรโนโบอะไรวันแต่เกครับมัน
อืม อืม อืม
มันกันนั้นโรคเจ็ด เป็นเกียร์กูเลอะเลย
อืม อืม
ไม่ใช่ไปรถ
อืม
รถมันยังโก้เกียร์เลย
ใจ
ถึงกับมันได้กินมันกัน
มันมัน อันนี้วันกี่บาทได้นี่เติม วิ่งเต็มวันสามพันโอ้ดาวนะครับก็รอนะ
ข้ามมัน
ก็รอประมาณนั้น กินได้ได้กันทั้งเว้นี่หัวทิพโลนะ
มัน
หัวตึงไม่ใช่ว่าอีกเคยมากว่าหน่อยว่า หัวอันแปลงนู้เออสามพันนะไปเตรียมทั้งเว้ สามพัน เดี๋ยวกันเดี๋ยวผมครับกันของจ้ากันก้าวนู้ทริปแก่ได้ปนตอนนั้น ทริปว่าทริปทริปไปทริปร่องเดียว สามพัน
กันกันกันนี้
อืม ขนาดผมเหยียบกันหนักกันเร็ว
นั่นเดี๋ยววันนั้นนะ
เออทริปโอ้ทริปร้อยของเขากันนี้ กันเด็กใกล้ไปเร็วมัน ไปเตี๋ยวเต็มตีนั้น
นี่เราอันนี้
อืม
แต่นี่งวดนี้เนี่ยติดไปนี่ว่านั่นกับไปเที่ยวไปเที่ยวใด
อืม
ติดไปที่เก้าเดียวนะ
อืม
วัน ก็ได้ประมาณเราที่รถเจ็ดประมาณนั้น
อืม อืม นี่อันเดียวใช่ไหม
วันเดียว เรื่องนี้มันรู้รับกันว่ามาเรื่องนี้มันรู้รับกันว่ามา
อืม กันลงแล้ว เราหน้าว่าไอ้ไหนว่าว่า ต่างจังหวัดกันน่าได้ไปต่างจังหวัดมั้งเลย
ว่ามาก็ปีเป้ก็ตีปีเป้ก็ต้มต้มตีก็ปีเป้เองไง
อืม ตบเงินแล้วกันนู้นมาก็ต่างจังหวัดน่าได้ไปบ้างเลย
ดินดินเหนียวมันดินเหนียวตอนนี้มันเม็ดไปเลยจัน
อืมอืม
ซึ่งเราต้องเอาดินได้ลูกรังอันโอกันเม็ดพอเหล่าตึงจะหลังดินเหนียวเหล่า
อืม อืม
ตอนนี้กินต้นอยู่ที่นั่น
อืม ก็วิ่งก็กี่กันนะตีนู้
นี่โอ้วิ่งออกป้องกันนั่นนั่นออนก็กันวิ่งกันมาเราก็จะกัน
อืม อืม
อ๋อตอนในดินต้มมันเอาเม็ดไปจะหลังดินเหนียวกันเนี่ยเราก็ต้องไปวิ่งอ่ะ
อืม โอ้ ไก่ครับนูไปกู
ไม่เดี๋ยวรู้ว่าไม่ครับ
แต่แต่เราไม่ไม่ลงไม่ลงไปใต้ เราไม่รู้ลงไปใต้เขาเดี๋ยวเขามีปัญหาเดี๋ยวว่าเขาไม่อนุญาตเรามาใต้ปีกล้วยคลิปนี้เราไม่ได้มาใต้ไปกู
เราก็ไม่มั่นใจกัน
เราใต้แต่ปีกล้วยนี่เดี๋ยวในโป๊ไหนได้ก็เราไม่ใต้แต่เดี๋ยวไม่ได้ครับ บางทีเขา ไม่รู้ว่าแบบไหน อ่านคนละคนละอ่านกันแต่นี่เรามาใต้ปีกล้วยเฉยๆมันมันเดี๋ยวเราไม่ปลื้ม
มัน มันเดี๋ยวเราไม่ฟื้น
ผมตั้งใจมาใต้นั่นแหละนี่ใต้ปีกล้วยเดี๋ยวไม่ไม่ได้กล้าว่างเลยนี่
ไม่ค่อยได้พบกันนี่
มัน
มันคนละไปคนละตากัน
เดี๋ยวแล้วเล่นกับปีกล้วยกี่เดือนแล้วเล็กๆนู้นนะเป็นเดือนสองเดือนแล้วมึงแรกกว่าใต้ไม่ได้ได้ได้ เดี๋ยวนี้ถ้ายังไม่รู้ว่าไม่ตายปีกล้วยก็เดี๋ยวไม่ได้ได้หรอ <laughs> โอ้ เดี๋ยวก่อนไอ้ต้น
ว่า รถที่นอนปลอมเม็ดรถตะกี้เดียวอ่ะ
อย่าไม่ปลื้มรถกุนตะมานวันนี้นี่ นี่ต่อไปเราก็ต้องปาปนีกันเลยนะวะเวลากันนู้น เราก็ต้องปนีกันนะเพราะต้องไปปีเดียวกันนะไม่ไปเพื่อรถก็พ้น กันรถพ้นต้องไป
มัน เรารถดีรถ
เราก็ต้อง
นั่นนะ
ป้าก็ให้รถกัน ไอ้ก็ว่านี่เราได้ปีนี่
มัน
เดี๋ยว คอยคอยใต้ละให้เขาตั้งดินเสร็จก่อน <laughs> ไปกับเต็มแล้วเต็มแล้ว
อย่าตรงตรงมีจีน
ตรงบีทีนะตรงโลตรงโล ตรงโลไม่ไกลครับ <laughs> ตรงโลยี่สิบ แต่ว่าอันตอนดินนี่น่าร้อยนะผมไหวลงนะ
มันตอนนี้น้อยเลย
เออซับไปเอง ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ อืม อืมขนาดมืด สองโลเลยครับ
การตรงรูปการบอกผมแต่ว่าไปเกียร์ตรงมันเร็วเร็วตึ้งตึ้งมาเกิน
ใจ
นี่เดี๋ยวมาตอนในวันนี้เดี๋ยวก็ได้ในใจกันนะ
อืม
มันจะอยู่ในน้ำแล้วถ้าผมว่าในนี่มันอยู่ในเตา
ใจแล้วแล้วแต่นี่ตองเลยเป็นก็อยากอ่าเป็นตองหน้าเลยแต่นี่เป็นตองเป็นปูน
มันต้น ต้นได้ตุ้งลูกที่วันครับพี่ตอนนั้น
เออ
ว่ามันนี่นี่แหละมันเอา
อันนี้เด็กเราเด็กก็ไม่ตัดเดินได้เล่นนี่ใจใจก้าวตึงเรา ใจเราก้าวมามันเป็นป้าพี่ อืม
รถเดิมเยอะป่านี่รถเดิมเยอะ
มันมันมัน อืมปลานู่จะไกได้ออกรถ ก็เลิกงานมั่งก็อ่าโรงเรียนมั่งเลิก อืมซับหยกซับหยกกับ ไอ้ลงนาเล่นนี่เกียร์เลยนะ
เล่นกับดีกันมือเป็นโอ้ไม่แน่แต่ว่า
เออ
ดีด้วยเกียร์เลยนี่
มัน เราเจ็บไปแล้วบ้า เรามั่งยัดกัน <laughs> โรงที่โรงที่โรงกี้โอ้ห้าห้าคนกับอยากเดียวอ่ะผมเชื่อแล้ว ห้าคนกับอยากบ้านเรา เด็กเด็กนั้นนั่นก็ไม่เอาก็หาเต้าวิ่งอยู่แต่เบ้อเบ้อไม่เบ้อบอกวิ่งขึ้นกวนลงกวนเนี่ยมัน เดี๋ยวกับเกียร์จะทำกันตรงที่
มันจะไม่รู้จักว่าประกาศกวนอยู่ทั้งไม่ก้าวเลยกันนะนั่นเลย
กะ กะงั้นเลย ถึงกันดีก้าวันถ้าว่าไม่รู้จังว่าไปกากวนแล้วไล่ลบนะเบ๊กไม่อยู่
แต่นี่เบิ้ลโลนะวะเลยว่าเจ้าไว้ตอนที่จอดวันกลุ่มเลย
อืม โมกันเนี่ย
ว่าดีกว่าไม่ติด
มันบันเอาอันนั้น
นั่นเลยต้นได้มาเดี
นกปืนแตก อืม
น่าจะเป็นลูกปืน
กงสังแก่งเลียงคือสังลำเลียง สังลำเลียง บทรัฐเดิมที่เราก็อยู่ เดี๋ยวไอ้วิ่งเดี๋ยวนี้ดีจริงลองไม่ต้องเป่าบ่อยเอง
มัน
เออ
มันก็มีกี่ตุ้ม
มัน เราหยิกได้อย่างที่แต่ตามหลังเปียเลยเห็นได้ ไอ้หลานเจ็ดร้อยวัดประชารัฐเจ็ดร้อยอะไรเปิดมื่นอะไร
รุ่นไหนอะไรนะที่หลังขึ้นโบนี่นะที่นั่นอะไร
อืม มัน อืมเป็น ตาตุ้มได้มั้งนะ ตุ้นนั้น
นี่ไหนว่ามีจุดไหนมีอยู่กันคอยตึงหนักอ่ะ
อืม
ตอนนี้ตึงหนักอ่ะจุดไหนต้มอยู่อันนี้ไม่ได้ไหนว่า
ไอ้ตึงหน้าข้า
ไม่ว่าเห็นนี่หน่อยมิเตอร์รถมันไม่พี่อยู่
มาไม่
บอกมันเล่นตึงน้อยแต่ไหน
เออตึงน้อยมาไม่
ผมบอกไม่รู้ว่าไม่ได้เรียกไม่ได้ไปเล่นที่
ไม่ ไม่เห็นเหรอ
ก็บอกมันเล่นของการต้องไกลไหมวะ
หน้าหวาง <laughs> หน้าหวาง
เออ
เราก็ไม่เห็นเหรอเราวิ่งเราตึงกันทุกวัน ไม่เห็นก็เคย
คือบอกไม่เล่นเราเข้าไอ้ต้มตีของไอ้ต้องไกลเราตาไล่เล่ว่ากูต้มตี
เออ อืม หน้าหวาง โลหน้าเป็นอะไรดึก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 
ไอ้รับก็ก็กันเลย
อืม
ไอ้ลงมากันเลยลงมาวัว้เก่งกัน
โอ โอ้
นาน
อืม โอ้ยนี่มันมันได้ยินเลยนี่นะ
ๆไม่จะได้เปลี่ยนดิ
โอ้มันไม่เหมือนของเรากว่านั้นของเราแต่ก็ยังไม่ได้ไม่แก่หรือ นี่มันมันดังตอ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 งเลยเออมันดีจริงกันเราได้รู้ไว้นี่
เปลี่ยนเลยไม่แต่กี่บาทนี่เราของเล่นรถก็
อืม อืม
ว่าโตมาไม่เราตอนนี้กันเปลี่ยนอยู่นะรุ่น
อืม
แต่มันต้องใจไปกองแล้วก็เยอะพวกก็
อืม แต่นี่ใหญ่ตายบ่ลิ้นจะไก่เปิดนะตะแกงนะแบบนี้นะ
มัน เนี่ยจะน่าวัดผลก็เอามาเล่อยู่วันนั้น
อืม
ให้มันมีอยู่ตรงไหนเราก็ถามกันตรงนี้มาวันหน้าวัน
อืม
นี่ไม่ใช่ตันแล้วอยู่นี่ไม่แก้
อืม นี่นี่ลักเป็นกวนนี่ลักนี่ ดินกวนผ่านเลยเปิดบ่ลิ้น
นั่นมาวันนั้น
ตรงนี้
เออเนี่ยเดี๋ยวนี้อร่อยนะ
อืม โอ้ไม่พอดินนี่ไปถึงนั้น
เออไม่พอเดี๋ยว
<laughs>
กูเมียวมาจากไหนล่ะลูกกูเมียว กูเมียว แต่อีก
อืมก็ใจนู่นไหนวะ ลงไส้มาเลยนะ
ตกน้ำใจเหรอ
มันลงไส้ลงไส้ไอเสียอยากลงไส้ <laughs> เดี๋ยวจดกันแล้วตรงนี้แหละคือวันก่อน ขึ้นว่าต้องทำมันเลยตายติดตีเลย
นี่เจ๋งนี่
นั่นเลยตาโน่ตาลินโน่ รถเครื่องนี่นะคนเตี้ยอะไร รถคอนเทนเนอร์รุ่นโน้ตยังวะ
เดี๋ยวถึงรถมาจากไหนกัน
กว่าคนยิ่งเนียนมาจากนี่ ถึงคอยกับเรื่องกับแดงดูดูคอนเทนเนอร์มาเร็วเห็นวะ
อ๋อถึงรุ่นไปติดตามนู่น
คน มันรุ่นไปติดนะหน้าร้านหนุ่มตรงนั้น ติดเตนวะ เมียผมดูรู้ว่ามันคนมาเลยไหนมันมาจอดเล่กันจังวะ โอเคโอเค ไม่ได้เลยนี่แยกนี่ กล้วยแลบก็อย่าอย่าไปแล้วแลบกล้วยแดงนี่ แต่แลบไปก็เรียบร้อย
เนาะเด็ก
อืม
เด็กหมอร้องนี่เนาะ
อืม
ไปตีกัน
กล้วยแดงนี่แต่ว่ากุบแลบเลยอย่าอย่าแปลงไปเลยนี่แต่ว่า รถเครื่องนี่อย่าอย่าแปลงเด็ดขาดอันตราย แต่ผมผมลงนี้ก็ได้ จักเสียบ่ <laughs> ไปตากันแล้วพวกเรา
ได้ได้ เดี๋ยวมันมีอะไรก็ตู้
ได้ได้ได้
มีคลิปดีๆก็เดี๋ยวหัวใต้ตรงไม้
ได้ได้ได้
วันนั้นมันไม่จัดเดี๋ยวตรงที่ตรงไปขึ้นจากโบนก็ดังร้อยกัน
อืม อืม อันนี้ก็หลันกิ้วยักยิกไม่เลยนี่ โอเคขอบคุณครับ
อ๋อนู้นจะรู้ด้วยกัน
มัน ไม่ลุ่มเลยแต่เดี๋ยว
อ๋อ
ล็อกลุ่มไหม
เออเดี๋ยวมีคลิปดีๆคอยตรงให้
ได้ได้ได้ขอบคุณครับ ไป โอเคคลิปนี้บายบายพวกเราดีครับ ไปเลยราชากุโรกับกุโร เพราะว่าเขา กับแต่กุโร เขากับแต่กุโรตลอดนั้น ก็ไม่เหมือนเราเราปั่นรถครับ อันปั่นได้เร็ว ปั่นได้เร็ว
มาเปลี่ยนปี
เปลี่ยนเลย
ตัวกล้องเลยนี่ผมมา
นู่นนู่นนู่น
ฮะปีตัวกล้องไหม
เลยอ่ะ
โน่นลักด้านจังบนดินนู่น
ทำอย่างนี้เลย
เลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยจัง
ตาผู้ล้มไปแล้วไอ้แม็กล้มมัน
น้อย
ไปเหยียบป่าเล่นแล้วตาบนดินนั่นไปเหยียบป่าเล่นก็ไม่อ่ะ
หน้าตัวผมว่าหน้าตัว เออแล้วไม่ไม่เฟ้ มันทางอยู่จานนั่นเลยนะ
น้อย อ๋อนี่เหรอ
เออ โอ้นี่เอาแต่ผู้แม็กล้มนี่ไอ้โรเหยียบเล่นหน่อย
อ่ะ เด้อ ไม่แล้วว่าไอ้พวกนี้เดน่านะวะ
เออก็โดยิงไงใจก็แบบนั้นเลย
เออพวกนี้ไปยิงไม่
เออกับมัน
นะวะ จัด มันทำตะปูเต็มเล่นเต็มเม็ดแล้วนะวะไม่อย่าโตกันเดียวนะวะ
โอ้ย
แล้วครับครับผมมาเนี่ยมันรัวได้ปลือ
ตัวกล้องไม้ปี
อ่าไอ้ไอ้บัดดี้นี่นะวะ เดี๋ยวเดินเดินบินตามนุตานี่อยู่ในนั้นนะวะตามตะปูเล่น
เออจ้าเรานี่เดินไปทุกนู้นไหมเหรอ
มัน